ปู อ้า พี่น้อง หมานหมาน
โอ้ ผมด้วยนี่แหละ
เอาจวด
อ่า
ครับขอบคุณหลายๆนะครับเด้อผู้
เอามา ดูดิเมือง
ท่านผู้ประมูลนะครับ
ผมมีเบิ่งแต่ว่านี่ได้ได้ทุกขวด
พ่อละละสองร้อยเนี่ย <laughs> คนละกลับ
ผู้ใดสนใจ
เตรียมนี้ได้เลย
ในตอบมูล
กลับกลับกลับพอแล้วพอแล้ว
วันนี้ก็มา ก็ขอโทรบากับพี่น้องของเฮานะครับโอ้
ตัวใหญ่มาก
มันมักมาเล่นหมองนี้เนาะมันน้ำมันนั่นเนี่ยหมองนี้มันเป็นตาเนาะ
พันพันนาเนี่ยเฝ้าว่า
บ่ค่ะ
พันมานอนนะครับ
เอาเมืองเมือง
อ่านะครับ
อู้ได้
ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้องที่เดินทางมาจากทุกทั่วสารทิศนะครับ รับรองปีต่อไปนะครับทางคณะกรรมการจะได้เข้ารางวัลจากผู้เป็น
เมื่อละเบิ่งที่ทางคุณบ่เบิ่งต่อเอาขึ้นมาบ่ได้ทายซ้ำ ดูดูดู
มาเหมาปลานะครับมาปล่อยปลา
ว้า
ปลาบึก
หนึ่ง
เออนี่ได้ห้าตัววะ
นะครับ ปีหน้าปลาบึกปลาจระเม็ดนี่มีแท้แน่นอน
สอง สามสี่ห้า
นะครับตามคำ
ห้า หกตัวหน่อยเจ็ด
ชี้แนะนะครับแล้วจะทำธนาคารปลาหรือว่า
นี่มันปลาฉลามเลยตัวเนี่ยแม่
ธนาคารปลา
เออบักฟูบักฟู
นี่คือแผนที่ผู้ใหญ่บ้านคิดขึ้นไว้นะครับจะปรึกษากับทางกรรมการหมู่บ้านพี่น้องในชุมชน
บักฟูกับไอ้ หมาอยู่เฮียน
เกิดธนาคารปลานะครับโดยการระดมทุน
ดูเมืองตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
จากพี่น้องทุกครัวเรือนนะครับ
แม่ตัวนี้คือจังปลาฉลาม
ถึงปีหน้าเฮาสมมติเฮาขายปลาได้
ปลาฉลามหน่อย
นะครับเฮาก็จะคืนกำไรนะครับพี่น้องทุกครัวเรือนนะครับ จะปันผลให้พี่น้องทุกครัวเรือนเลยที่ว่าหนองน้ำเฮาทั้งสามบ่อสี่บ่อเนี่ยจะเป็นเป็นธนาคารหรือว่าเป็น
ว้าว ปลา ปลาหยังค่ะเขาเอิ้นน่ะ
ปลา
ต
สวายครับ
ัวออมเงินให้พี่น้องในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับอันนี้คือแผนที่ทางผู้ใหญ่บ้านได้คิดไว้ <laughs> โอ้ยมันของ นะครับคือแผนที่ผู้ใหญ่บ้านคิดไว้นะครับ
จะเมืองจับเบิ่งได้ลูบเบิ่งดิ ลื่นลื่นบ่จะเมืองลูบเบิ่ง
ที่นำเสนอที่ประชุมระดมทุนพี่น้องเพื่อที่จะเอาเงินมา
นั่นแหม่ ลูบตัวใหญ่ๆน่ะแหม่จับเบิ่ง
ซื้อพันธุ์ปลาแล้วก็เฮ็ดแหล่ง
ลื่นลื่น
บ่กล้า
ผลิตอาหาร
หา
นะครับเพราะว่าเขามีถังอยู่นี่ถังสองร้อยลิตรสามร้อยลิตรนะครับเขาก็จะเฮ็ดแพ
เขาขายกันโลเท่าใดค่ะปลาเนี่ย
โอ้ยมันเกินโลสี่สิบบาทแล้วครับ
อาหารเฮ็ดแพเฟื่องแพฟางได้
เอา
ผู้ใดมีมูลสัตว์ผู้เห็นพันธุ์ปลาก็มาปล่อย
ก็ถูกแท้ หรือมันตัวใหญ่
นะครับก็จะเป็นการ
บ่
เต
เพิ่นขายราคานี้เอง
อนุรักษ์พันธุ์ปลาทุกครัวเรือนมีหน้าที่
อ๋อ
อยากลองจับเบิ้งคันไม่อยากจับ
รับผิดชอบดูแลหนองน้ำซอยกัน
ครับ
นะครับ
เนี่ยตัวใหญ่ใหญ่
จะเกิดจะเป็นการลดปัญหาในการของที่จะมีการมาแอบขโมย
เป็นยังนะ
หรือว่ามาลักปลานะครับ
จะเมืองมันจะปักมือลูก
พี่น้องทุกครัวเรือน มีสิทธิ์ที่จะมีรายรับรายจ่ายอยู่ในหนองนี้นะครับ
โอ้โห
นี่คือแผนที่จะปฏิบัติต่อไปฉะนั้น ได้แค่นี้ครับเพียงข้ามคะแนน
มันบ่ทางนั่นน่ะ
อันนี้มันครับ
หาแนะนำมาขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนทางผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการอบตผู้ช่วย
โอ้ย
กรรมการทุกท่านทุกคน
สภาพมันอยู่ในหินดีปลามันเล่นอยู่พี่
ขอบคุณทุกท่านขอให้มันหมานนะครับลงน้ำมันหมานปลอดภัยกลับบ้านทุกทุกคนนำด้วย
แดน
อุ
ข้อพบปะเพื่อแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ
ย
ขอบคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะครับ คนหนุ่มไฟแรงนะครับ
ห้าตัววะหกตัววะเปิดเนี่ย
นะครับ
ที่เดียวอ่ะ
คนหนุ่มไม่นะครับแผนพัฒนาครับ
เบาได้เบา
ที่เดียวได้
ตอนนี้เขาจะเป็นยังไงกันตามนี้นะครับ ตามที่เห็นพี่น้องนะครับ
น่ะเอ้
เที่ยวนาสีเฮ็ดให้ดีก็นี่ขึ้นไปอีกนะครับ
ย เยอะมากเลย
พี่น้อง
เต็มแหละเมือง
ครับเก็บไปเรื่อยๆพี่น้องก็ยังถืออยู่นะครับ เออ บ่ถือน้อยก็ถือหลายทั้งปลาแล้วแน่นพูดขึ้นอยู่เรื่อยๆเด้อ
โอ้ ย รอเบิ่งอีกรอเบิ่งอีก
พี่น้องนะครับ